สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ Smile Thailand สัปดาห์นี้นะคะ จะพามาพบกับคุณหมอ เป็นคุณหมอที่มากความสามารถจริงๆค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังแล้วก็ความงามนะคะแน่สาวๆเตรียมรอเลยใช่ไหมคะ มีคำถามเยอะละสิ วันนี้เนี่ยนะคะรับรองได้ว่าได้ทุกคำตอบแน่นอนนะคะ แต่คุณหมอไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องความงามเท่านั้น เรื่องอื่นก็น่าสนใจมากๆเลย พาไปพบกับคุณหมอดีกว่านะคะ และ Smile Thailand วันนี้เนี่ยนะคะเราก็มานั่งอยู่กับคุณหมอ ขออนุญาตเรียกคุณหมอเกรซนะคะ
ได้เลยค่ะพี่อุ้ย
ก็คุณหมอเกรซนะคะก็จะเป็นคุณหมอที่เราเกริ่นถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าคุณหมอเนี่ยเป็น ต้องบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจของคุณหมอหลายๆท่านเลยทีเดียวนะคะแต่แหมก่อนที่จะไปถามเรื่องเรื่อง วิชาชีพเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องความสวยความงามเนี่ยขออยากทราบก่อนคุณหมอคะ
ค่ะ
ความเป็นมาหรือว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ไหนยังไงอะไรเงี้ยคุณหมอย้อนเวลาแล้วก็ย้อนอดีตเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะคือจริงๆตัวเองเนี่ยเกิดที่กรุงเทพเนี่ยค่ะเป็นเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดเลยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นเอ่ออยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เข้ามาเรียนที่รามคำแหงมราม
ค่ะ อืมอืมค่ะ
แล้วก็เลยปักหลักเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะถิ่นฐานอยู่ที่นี่เลยนะคะแล้วก็คุ้นเคยอยู่ที่นี่เลยก็เลยคลินิกเองก็อยู่ที่รามคำแหงเช่นเดียวกันนะคะทีนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คือตั้งแต่
ค่ะค่ะคุ้นเคยอืมค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่หมอเด็กๆแล้วเขาก็อยากให้เราเป็นหมอเพราะเขาก็รู้สึกว่าเป็นอาชีพที่เอ่อสามารถดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลผู้อื่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็จะมีการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วถ้าถามว่าแรกเริ่มเดิมทีตอนมัธยมเนี่ยตัวเองอยากจะเรียนแพทย์ไหมเนี่ย
อืม อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าจะอยากเรียนอะไรคือจริงๆไม่ใช่ว่าไม่อยากเรียนแพทย์แต่ว่ามันไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะอยากเรียนอะไรเป็นพิเศษเลยสักอย่างเดียวนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่อย่างสมัยเราใช่ไหมคะพี่อุ้ยคุณพ่อคุณแม่อยากให้เรียนอันนี้โอเคเราก็สามารถที่จะถ้าเราสอบติดเราก็เรียนให้ท่านได้ไม่ได้ไม่ได้มี
อ่า อ๋อ ค่ะค่ะ อ่า อืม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  ก็จะตามใจคุณพ่อคุณแม่อ๋อ
ไม่ได้มี ใช่ก็ตามใจคุณพ่อคุณแม่ ในช่วงที่เรียนปีหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็จะเป็นความรู้ที่เป็นในเรื่องของ
ค่ะ
basic ของการแพทย์ยังไม่ได้ไปจนถึงการตรวจคนไข้จะเป็นเรื่องของความรู้
ค่ะ
basic
ค่ะ
พวกนี้ตอนนั้นเรียนก็เฉยๆไม่ได้รู้สึกว่าชอบหรือว่า
นี่ขนาดเรียนเรียนหมอแล้วเนี่ยนะคะ
<laughs> จนจนเรียนแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองอยากจะเป็นแพทย์หรือไม่อยากจะเป็นแพทย์คือเฉยๆไม่ได้ไม่อยากแล้วก็ไม่ได้อยาก
อ๋อ เหรอคะ เออเออ
ใช่ค่ะตอนปีหนึ่ง สอง สามก็เรียน basic ทั่วๆไปเป็นไม่ได้เจอคนไข้อะไร
ค่ะ ค่ะ
มันมีความรู้สึกว่าเริ่มชอบเนี่ยก็คือตอนปีสี่ ห้า หก
อืม
ปีสี่ ห้า หกเนี่ยเราจะต้องไปเรียนที่โรงพยาบาลและจะต้องเริ่มมีการเจอคนไข้จริงมีการซักประวัติตรวจร่างกายคนไข้นะคะพอเราเจอคนไข้จริงเนี่ยมันมันมีความรู้สึกว่า
ค่ะค่ะ อ่าอ่า ค่ะ
การที่เราไปดูแลเขาเนี่ยมันทำให้เราเหมือนเราได้ทำประโยชน์ได้ทำคุณคุณความดีอะไรบางอย่างให้กับโลกใบนี้
อื มๆอ๋อค่ะ
อันนี้นี่พูดแบบว่าไม่ได้พูดเหมือนนางสาวไทยนะแต่เป็นความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆค่ะพี่อุ้ยคือเรารู้สึกว่าพอวันที่เช่นคนไข้เป็นแผลเบาหวานที่เท้า
เออๆๆค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เรารู้สึกว่าวันที่เราได้ทำแผลเขาทุกวันซึ่งเหนื่อยมากค่ะพี่อุ้ยเพราะว่า
อืมอืม
มันไม่ใช่คนไข้แค่เคสเดียวเวลาเราทำเราต้องทำทำเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะค่ะ
ค่ะค่ะใช่ๆใช่
แล้วบางคนเนี่ยที่เป็นคนอายุเยอะจะมีแผลกดทับที่เราต้องพลิกตัวซึ่งซึ่งหนักมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ทำพวกเนี้ยวันที่เรารู้สึกได้ว่าแผลเขาเริ่มดีวันที่เรารู้สึกได้ว่าเขาเริ่มจะแบบว่าสามารถที่จะใกล้จะได้ออกจากโรงพยาบาลมันมันมีความมันมีความสุขตรงนั้นถึงแม้ว่าจริงๆแล้วการเรียนปีสี่
อา ค่ะ อ๋อ
ห้า หกเนี่ยมันค่อนข้างจะเหนื่อยกว่าตอนปีหนึ่งสอง
ค่ะ
สาม
ค่ะ
แต่ตรงนั้นเนี่ยเราเริ่มแล้วเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเออเราเราชอบที่จะเป็นแพทย์ชอบที่จะเป็นหมอ
อ๋อ อืม เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นนี่เลือกหรือยังคะ เลือกสาขา เลือกเลือก
ยังค่ะ
อ๋อยัง
ยังคือปีเอ่อจนจบปีหกเนี่ยมันจะยังเป็นแพทย์ทั่วไปอยู่เสร็จปุ๊บพอเป็นแพทย์ทั่วไปจบ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็เริ่มคิดว่าเราอยากจะเป็นไปทางไหน
อา
แรกๆก็อยากจะเป็นหมอสูเหมือนกันนะคะแต่ทีนี้ทางสามีเองเรื่องแฟนเนี่ยเป็นหมอที่เรียนด้วยกันตอน
ค่ะ อ๋อ เป็นแฟนกันตั้งแต่ตอนนั้นเลย
เรียนแพทย์รังสิตใช่ไม่แฟนกันตั้งแต่ตอนตอนสมัยเรียนแพทย์ก็เราก็รู้สึกว่าถ้าเราเรียน
อา ค่ะ
major ทั้งคู่เนี่ย
ค่ะ
เอ่อมันจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับลูกในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
อืมเหมือนเมเจอร์เดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะคือหมายว่าเราเรียนเป็นเป็นหนักทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะๆอืม
ก็เลยมองสาขาที่มันพอที่จะมีเวลาก็เลยก็เลยเลือกที่จะเรียนในเรื่องของผิวพรรณความงามเพราะดูแล้วโอเคเขาเขาหนักได้เขาไปอยู่โรงพยาบาลรัฐบาลไปทำงานให้สังคมอะไรได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือถ้าทำงานโรงพยาบาลรัฐบาลหรือว่าทำงานให้สังคมพวกเนี้ยเขาก็จะไม่ค่อยมีเวลามันก็จะต้องมีหนึ่งคนที่พอจะมีเวลาเราก็เลยเลือกที่จะเรียนสาขานี้
อืมๆค่ะ คือเป็นคุณหมอที่มีแรงบันดาลใจแปลกมาก
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้หลักๆเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ่อตอนตอนนั้นถึงแม้ว่ายังไม่ได้ทันแต่งงานอะไรแต่เรารู้สึกว่าอนาคตเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้ามีลูกมีอะไรเนี่ยก็ควรที่จะมีเวลาที่จะอบรมอบรมสั่งสอนอะไรแบบนี้
ค่ะ อ๋อๆเลือกสาขาจาก จาก
ใช่ค่ะ
การวางอนาคตเลยนะคะเออ
ใช่ค่ะแล้วก็มองอนาคตว่าเราควรจะ minor สักคนเล็กคนหนึ่งเป็นสาขาใหญ่ๆหลักๆสักอันหนึ่งจะได้อย่างน้อยมีคนหนึ่งที่ช่วยสังคมอีกคนหนึ่งก็สามารถที่จะดูแลภายในครอบครัวได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อๆค่ะ ค่ะ
นะคะทีนี้เราก็เริ่มเริ่มมาทำงานด้านนี้เริ่มไปศึกษาต่อที่มันเกี่ยวข้องกับสาขาที่ตัวเองเรียนนะคะ
อืม
แล้วก็พอเหมือนเดิมก็คือตอนที่เริ่มทำงานหรือว่าเริ่มศึกษาต่อแรกๆเนี่ยเรายังไม่ได้มี passion อะไรมากมายคล้ายๆการเรียนแพทย์เลย
ค่ะ อา
จนวันหนึ่งที่เราทำงานไปเรื่อยๆแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเวลาที่เราเห็นคนไข้ดีขึ้นเหมือนเดิมนะคะพี่อุ้ยเวลาที่เราดูแลคนไข้แล้วเขาเขาดีขึ้นมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นมันก็ทำให้เรารู้สึกดีทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขไปด้วยกับการที่ที่เห็นเขามีความสุขอะไรแบบนี้
อืม ค่ะ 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 อือฮึ อืม ค่ะ
มันก็กลายเป็นแรงบันดาลใจว่ารักในงานที่ทำอยากจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าเราจะเรียนหรืออบรมอะไรมามากมายแล้วทุกวันนี้ตัวเองก็ยังคง
อืม
ไปอบรมต่างๆเสมอ แล้วก็ยังคงอ่านหนังสือหรือว่าอ่านบทความอะไรที่เกี่ยวข้องกับการที่เราสามารถที่จะ
ค่ะค่ะ อืม
improve skill improve ความรู้ของเราเพื่อเพื่อดูแลคนไข้ให้ดีที่สุด
อื ม ค่ะ ได้ข่าวว่าเอ่อคุณหมอเนี่ยคือสมมุติว่าอย่างเราเราเนี่ยนะคะเราทำงานหนักอะเรากลับไปบ้านเหนื่อยเราก็แบบอะไรดูดูซีรีส์เนาะดูแบบว่าหรือไม่ก็ดูละครดูอะไรเงี้ยคุณหมออ่าน
ค่ะ
journal <laughs> แบบว่าคุณหมออ่านแบบบทความทางการแพทย์อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะชอบมากเพราะว่า ใช่ใช่ก็เรียกว่าอ่านเกือบทุกวัน <clears throat> คือกลับไปบ้านเนี่ยสิ่งที่ชอบทำก็คือสมมุติว่าเราทำงานวันนี้และมีคนไข้เราจะทบทวนในสิ่งที่วันนี้เราทำมาหมายความว่าเรามีคนไข้คนนี้วันนี้ทำอะไรให้เขาไปบ้างดูรูป
อา ค่ะ อา อืม
before after แค่นี้มันมีมันมีเหมือนมีความสุขมันเหมือนเรา achieve อะไรบางอย่างเป็น goal อะไรเล็กๆที่ในแต่ละวันที่เราสามารถทำสำเร็จได้ในแต่ละวันคือโอเคเราทำเคืสนี้เอ่อแล้วเราก็ทบทวนในหัวเราเองว่าเราใช้เทคนิคอะไรยังไงบ้างแล้วผลมันออกมาเป็นยังไงเพื่อเพื่อเป็นการ improve ตัวเอง
ค่ะ อ ม ค่ะ อืมอื ม
รวมถึงพวก journal ต่างๆ ก็จะพยายามดูทุกวันนะคะว่ามีอะไรอัปเดตไหมหรือว่าคราวที่แล้วเนี่ยตอนนั้นยังอ่านไม่จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพยายามเพราะว่าพวกนี้มันทำแล้วเราเรารู้สึกเองว่าเรามีความมั่นใจขึ้นแล้วก็รู้สึกคือพอเรารักที่จะทำในงานนั้นไม่ว่าเราจะชอบอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าบางคน
ค่ะ อา อืม ค่ะ อืม
อาจจะชอบทำงานประดิษฐ์อะไรสักอย่างใช่ไหมคะเขาอาจจะรู้สึกว่าการที่เขาได้อ่านบทความเกี่ยวกับการทำงานประดิษฐ์นั้นเนี่ยมันเป็นความสุขอะไรบางอย่างซึ่งหมอมีความรู้สึกแบบนั้นกับเนี่ยในเรื่องของการทำงานในทุกวันนี้ใช่ค่ะ
อาใช่ อืมอืม เออใช่ใช่ ใช่ ค่ะอ้อกุ้ยเคยเคยมีคนบอกกุ้ยเหมือนกันว่าอย่างเวลาที่เราสมมุติว่าเราชอบทำอาหารชอบทำขนมเงี้ยเขาก็จะชอบอ่านตำราขนมตำราอาหารอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนกันเลยค่ะมันก็จะมีความรู้สึกว่าเออเวลาเราอ่านอะไรอย่างนี้เราได้ค้นพบมุมมองใหม่ๆหรือว่ามีข้อมูล
อา อืม อืม
information ใหม่ๆที่มันเข้ามาแล้วเราก็จะมีไอเดียในการที่จะทำงานต่อๆไปมันก็มันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการเหนื่อยหรือว่าว่าไม่กลายเป็นว่าอันนั้นมันเหมือนเป็นการผ่อนคลายของเราด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อุ้ย
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ งั้นแปลว่าสมมุติว่าสมมุตินะคะไม่ใช่สมมุติเมื่อสิบปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่าเคยเคยมาหาคุณหมอ
ค่ะ
อาจจะแบบว่าให้ดูแลอะไรสักอย่างหนึ่งมาวันนี้แปลว่าวิธีการเปลี่ยนไหมคะเทคนิคเปลี่ยน
ค่ะ ถูกค่ะ บางอย่างเปลี่ยนค่ะจริงๆแล้วมีคนไข้เมื่อล่าสุดเลยมาก็คือเอ่อเป็นในเรื่องของฉีดฟิลเลอร์ปากซึ่งเมื่อสักประมาณคนไข้เนี่ยมาเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้วซึ่งสิบปีที่แล้วเนี่ยเทรนด์การฉีดปากมันยังไม่บูมแต่ว่าเนี่ยฉีดมานานแล้วค่ะก็เราก็มีวิธีการฉีดแบบหนึ่ง
อา ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้ล่าสุดคนไข้เพิ่งมาประมาณสักสองสามวันที่แล้วเขาก็เราก็บอกเขาว่าตอนนี้มาเปลี่ยนเทคนิคแล้วเป็นแบบนี้นี้นี้แล้วก็สิ่งที่เขาทำไปเขาก็รู้สึกได้เลยว่าเออมันดีขึ้นจริงๆถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนไข้ที่เชื่อมั่นกับเรามากเลยดูแลกันมาสิบปีแล้วพอเขามาเจอเทคนิคใหม่เนี่ยเขาก็เขาก็
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ
happy
อืมโอ้
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เรียกได้ว่าคุณหมอเหมือนกับเป็นการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือ
คุณหมอถ้าอย่างนั้นเนี่ยสมมุติว่าณวันนี้เนี่ยนะคะซึ่งเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเทรนด์ในสมัยนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในการเลือกที่จะเรียนแพทย์หรือว่าเลือกที่จะ อย่างอย่างคุณหมอเนี่ยแบบเออพอทำไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่า
ค่ะ
ถ้าถ้าคนไข้รู้สึกดีรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแบบเราเราเกิดแรงบันดาลใจ
ค่ะ
มันจะมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าสำหรับคุณหมอแล้วคุณหมอจะมีคำแนะนำอะไรให้กับแบบว่าเด็กรุ่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คือหมอรู้สึกว่าจริงๆหมอเพิ่งไปอ่าน quote คำหนึ่งของของอาจารย์ชัชชาติเนี่ยแหละ
อ่า ค่ะ
เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องมี passion ในการทำงานก็ได้หมายความว่ามันไม่ใช่ทุกคนหรอกถ้าคุณมี
อ่า อ่า
passion ในการทำงานก็เป็นเรื่องดีแต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่งานที่ทำอยู่มันมี
ค่ะ ที่จะมี
passion ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
อืมอืม
คือไม่ว่าเราจะทำงานอะไร
ค่ะ
ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนไข้หมอมองว่าให้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ถ้าเป็นในเรื่องของการแพทย์
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ do no harm ก็คือทำอะไรก็ได้ให้คนไข้ปลอดภัย
อ๋อ
อันนั้นน่าจะสำคัญที่สุด
ค่ะ
น่าจะฝากในเรื่องของเอ่อคุณหมอที่ที่กำลังจะตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเป็นหมอด้านไหนหรือว่ากระทั่งน้องๆที่อยากจะเป็นแพทย์
อืมอืม ค่ะ
ก็คิดว่าหนึ่งก็คือถ้ายังตัดสินใจไม่ไม่เป็นไร ตอนนี้มีหน้าที่อะไร ก็ทำสิ่งนั้นให้มันดีที่สุดไปก่อนและถ้าคุณเป็นแพทย์แล้วก็คือ
อืมอืม
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ให้ระลึกไว้ในใจเสมอว่า do no harm
ค่ะ จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยใช้ได้ในทุกอาชีพเลยนะคุณหมอไม่ไม่ใช่แค่ไม่ไม่ใช่ที่เราจะต้องเป็นแพทย์หรือว่าเราจะต้องเข้าเรียนแพทย์นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
แปลว่าถ้าสมมุติว่าเรามีหน้าที่อะไรก็แปลว่าต้องทำอันนั้นเนี่ยให้ดีที่สุดเนาะ
ค่ะ ค่ะส่วนตัวหมอก็จะจะคิดแบบนั้น
ค่ะ
อ่า เราเราเองเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่แค่ตรวจคนไข้ ตอนนี้ทุกวันนี้เราสอนหมอฉีดฟิลเลอร์ด้วย เราบริหารคลินิกด้วย
ค่ะ
หรือว่าเราเป็นแม่ด้วย
อืม
ทุก part ที่เราทำเนี่ยเราก็จะคิดเอาไว้เสมอว่าเราจะทำให้มันดีที่สุด
อืมโอ้
เท่าที่เราทำได้นะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ากดดันตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราทุ่มเทขนาดนี้เราทำดีที่สุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผลจะออกมาดีหรือออกมาไม่ดี เราถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วว่าแค่นั้นเนี่ยน่าจะทำให้ถึงถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่เราหวัง
อ๋อ ค่ะ
แต่เราก็จะรู้สึกว่าเราเราทำได้ดีที่สุด สิ่งนี้หมอสอนลูกด้วยใช่ค่ะ
อ๋อค่ะโอ้เป็นแนวคิดที่แบบว่าดีมากๆจริงๆเอ๊ะคุณหมอเรียนเรียนแพทย์ที่รังสิตถูกไหมคะแล้วได้ไปศึกษาต่อหรือว่าอะไรไหมคะหรือว่าหรือว่าก็ไปจบมาแล้วเป็นหมอเลย
<laughs> ใช่ค่ะ อืม พอจบแพทย์ที่รังสิตก็เอ่อไปศึกษาตอนแรกสุดเนี่ยไปเรียนต่อของประเทศอังกฤษเป็น Diploma Dermatology
ค่ะ อ๋อ
เป็นโรคผิวหนังทั่วไปเป็นอนุปริญญา
ค่ะค่ะอ่า
แล้วก็ต่อด้านตอนนั้นไปทำงานด้วยเรียนด้วยก็คือ Fellowship ที่ด้าน
ค่ะ
Dermatology ที่ที่มหาลัยแม่ฟ้าหลวงที่ตรงอโศกโรงพยาบาลผิวหนังแม่ฟ้าหลวงอโศก
ค่ะ
แล้วก็ไปศึกษาต่อด้าน Cosmetic Dermatology และคือ Dermatology นี่มันรวมทั้งหมดโรคทั้งหมดแต่ถ้า
อืม ค่ะค่ะ
Cosmetic Dermatology ก็จะเป็นเกี่ยวกับความผิวหนังความงามใช่ค่ะไอผิวหนังความงามเนี่ยก็คือไปเรียนต่อที่อเมริกาที่ที่
อ๋อ
Mount Sinai Hospital Miami
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จริงๆก็มีไอผิวหนังความงามนี่เรียนเยอะเยอะจนนับไม่ถ้วนเหมือนกัน
อืมอืม แล้วเทคนิคมันมีมาใหม่ๆตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ใหม่ๆตลอดเวลาค่ะพี่อุ้ยขาคือ
ค่ะ
ทุกวันเนี้ยเอ่อก็ยังมีเทคนิคใหม่ๆ มีเครื่องมือมีเพราะว่าเรื่องของการฟิลเลอร์หรือว่าผิวหนังความงามเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่มันมาแบบประมาณสิบกว่าปีนี้เองค่ะก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นแบบฉีดซิลิโคนเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่แต่ในเรื่องของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่อง aesthetic dermatology เนี่ยมันเพิ่งจะมาประมาณสิบกว่าปีมานี้เพราะนั้นมันยังอยู่ในช่วงที่ยังยังคงมีการพัฒนามันยังไม่ได้เป็นวิชาที่ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อา ค่ะ อื ม ๆ ๆ ค่ะ ค่ะ อา อืมๆค่ะ อา ค่ะ เคยไปอยู่โรงพยาบาลต่างจังหวัดไหมคะ?
โอ้เคยค่ะสมัยตอนที่ <laughs> จบแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เคยไปอยู่เอ่อตอนนั้นไปอยู่โรงพยาบาลที่ฉะเชิงเทราโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามชัยเขตจริงๆเป็นประสบการณ์ที่ดีแต่มันนานมากแล้วนะคะ <laughs> ยี่สิบปีแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเออเราเกิดโตในกรุงเทพตลอดเราไม่เคยที่จะไปอยู่ในที่ที่มันแบบว่าไม่มีเซเว่นนะคะตอนนั้นที่ที่ไปอยู่ก็คือไม่มีเซเว่น
ค่ะ ค่ะ อืมอืม <chuckles> เออ
แล้วก็จะมีแค่ตลาดนัดสัปดาห์ละครั้ง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือไม่มีรถไม่มีอะไรแบบนี้ไปอยู่มันก็ดีมันทำให้เราสามารถทำอะไรเป็นได้หลายอย่างขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เอ่อต้องไปเขาเรียกว่าเยี่ยมชุมชนไปเยี่ยมชุมชนสมมุติว่าเราไปที่เขาก็จะมีศูนย์เช่นแบบโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บก็จะมีชาวบ้านต่อแถวกันเยอะมากเลย
ค่ะ อืม
เป็นร้อยคนเพื่อที่จะมารับยาจากหมอหมอต้องไปสั่งยาที่นู่นเพราะเขาไม่สามารถที่จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลเอ่อโรงพยาบาลของเราก็เป็นโรงพยาบาลชุมชนอะไรเงี้ยค่ะเขาไม่ไปไม่ได้เราก็ต้องไปอันนั้นมันก็เป็นอีกหนึ่ง
อาๆ ๆ อ๋อ ค่ะ อืม
inspiration เพราะว่าเราดูเหมือนเป็นเหมือนความหวังหมู่บ้านนะคะพี่อุ้ยมันเหมือนกับว่าเอ้ยวันนี้เรามาแล้วทุกคนก็ก็ก็พยายามจะรู้แล้วโอเคหมอมาแล้วเราเป็นเหมือนเป็นความหวังที่จะจ่ายยาที่จะรักษาให้เขาอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ <chuckles> อา อื มๆ จริงๆแล้วอะ ฉะเชิงเทราเองนะ ไม่ได้แบบว่าอยู่บนดอย
นั่นน่ะสิคะ
อะไรอย่างงี้นะ
ใช่ค่ะตอนแต่ตอนนั้นเนี่ยคือเราก็รู้สึกว่ามันก็ใกล้นะฉะเชิงเทราแต่ตอนนั้นที่ไปก็คือไม่มีเซเว่นแต่ตอนออกชุมชนนี่ก็คือไปไปต่อจากโรงพยาบาลนั้นอีก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะแต่อำเภอสามชัยเขตณตอนนั้นนะตอนนี้น่าจะเจริญไปเยอะแล้ว
ค่ะ อืม
ณตอนนั้นไม่มีเซเว่นไม่มีแบบถ้าจะมีก็คือตลาดนัดที่แบบว่าสัปดาห์ละครั้งอะไรแบบนั้นใช่ค่ะ
ๆค่ะ เออเหมือน มเหมือนย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดไกลๆเลยนะ
วันย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดไกลเลยค่ะยิ่งสามีตอนนั้นไปอยู่พนมสารคามแต่พนมสารคามจะเจริญกว่านิดนึงใช่แต่มันก็จะไกลขึ้นกว่านิดนึง
อา ค่ะ นี่พูดถึงแค่ ยี่สิบ ปีที่แล้วเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วบรรยากาศแบบ เออ ฟ ฟังเล่าแล้วแบบว่าแลดูเหมือน เหมือนแบบ เหมือนในหนังอะ ที่เราเห็นในหนังแบบว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ่อ ต ต้องออกไปอยู่อำเภอไกล
ใช
ๆ ชาย่แดน อะไรอย่างงี้เลยแต่จริง
ใช่ใช่ค่ะ
ๆ แล้วอะต้องบอกเลยนะคะว่า สำหรับคนไทยแล้วอะ เรา เวลาที่เราเห็น อ่า คำว่าหมอ หรือว่าเห็นคุณหมอคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีความรู้สึกเหมือนเราเห็น เราเห็นเทวดาไหม
โอ้
รู้สึกอย่างงั้นไหมคะคือคนทั่วไปจะ
เออ
จะรู้สึกแบบนั้นเนาะว่า
ค่ะ
คุณหมออาจจะต้องช่วยได้ทุกอย่างเลยเป็นอย่างงั้นไหมคะคุณหมอ?
ค่ะ คือเวลาที่เราไปเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเป็นความหวังของเขาในสิ่งที่เขาป่วยหรือว่าเจ็บป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่เราเป็นเหมือนความหวังว่าเออวันนี้หมอมาแล้วจะมาช่วยให้ความทุกข์การเจ็บป่วยตรงนี้ของเขาเนี่ยดีขึ้นตอนนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยเออก็มีความเครียดเล็กน้อยก็คือรู้สึกคือเราเพิ่งจบยังไม่ได้เรียนเฉพาะทางเราพูดง่ายๆคือเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้เชี่ยวชาญมากในทุกๆสาขาแต่ในขณะเดียวกันโรคของคนไข้ในบางโรคเนี่ยก็เป็นโรคที่ต้อง
ค่ะ อา อาข เขาอืมอืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ต้องการหมอที่เฉพาะทางมากๆนะคะซึ่งการที่เรารักษาเขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาไม่เขาไม่อยากที่จะไปคือเราต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลที่ใหญ่ขึ้นเพื่อไปหาหมอเฉพาะทาง
อืมอืม ค่ะค่ะ อ่า
แต่บางครั้งเนี่ยคนไข้เนี่ยเขาไม่สะดวกตรงนั้นแค่จะมาโรงพยาบาลเราเนี่ยเขายังไม่สะดวกเลยใช่ค่ะ
ยังมาไม่ได้เลยเออ
มันก็มันก็เป็นความทุกข์นิดนึงว่าเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถช่วยเขาได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าเต็มที่ตอนนั้นนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าเราช่วยได้เท่าที่เราช่วยตอนนั้นก็พยายามรู้สึกว่าโอเคเราก็ทำให้เหมือนเหมือนเดิมค่ะหลักการมอตโต้ในใจก็คือโอเคเราทำให้ดีที่สุดแล้ว
อ่าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเนี่ยจะพามาดูว่าเอ๊ะพอมาถึงวันนี้ของคุณหมอเนี่ยนะคะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างจริงๆแล้วคุณหมอมีมีเรื่องที่น่าสนใจมากๆแล้วดิฉันมีคำถามเยอะมากจริงๆค่ะ